สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ องค์กรของท่านผู้ฟังมีโครงสร้างเงินเดือนกันไหมครับ ในช่วงหลังๆมานี้ เพราะผมเห็นหลายองค์กรนะครับ นิยมกันมากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับโครงสร้างเงินเดือนนะฮะ ไม่ว่าผมจะจัดเทรนนิ่งนะครับ ก็จะมีหลายบริษัททีเดียวที่ส่งพนักงานหรือว่า เอช อาร์ มาเรียนเพื่อจะสามารถไปออกแบบแล้วก็ทำโครงสร้างเงินเดือนของตัวเองได้ ซึ่งก็ถือว่าจริงๆเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยมันช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการต้นทุนขององค์กรได้อยู่ในกรอบที่แข่งขันได้นะครับ โครงสร้างที่ชัดเจนมันก็เอาไปเทียบกับราคาตลาดเพื่อจะดูว่าณวันนี้ราคาตลาดหนีเราไปสักเท่าไหร่ จะได้มีข้อมูลอ้างอิงในการที่จะอัปเดตโครงสร้างเงินเดือน เป้าหมายก็คือเพื่อจะใช้ในการดึงดูดคนเก่งๆ เก็บรักษาพนักงานมีฝีมือ รวมถึงการใช้ประกอบการขึ้นเงินเดือนนะครับ เพื่อสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับพนักงานที่ทำผลงานได้ดี อย่างไรก็ดีถ้าเราเห็นข้อดีของโครงสร้างเงินเดือนเหล่านี้ แต่ก็มีหลายองค์กรนะครับที่ออกแบบโครงสร้างเงินเดือนอย่างดีมากเลยนะฮะ ผมก็ไปดูแล้วแบบก็ไม่เห็นจะมีตรงไหนที่เป็นที่ไม่ดีเลยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าโครงสร้างเงินเดือนของบริษัทนั้นเนี่ยมีปัญหาไม่สามารถใช้งานได้จริง ใช้งานไม่ได้ มีแต่พนักงานบ่นว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยโครงสร้างเงินเดือนของเราอุตส่าห์ทำมาก็ตั้งเยอะทำไมถึงไม่ใช้หรือใช้งานได้ไม่ดี พอเจาะเข้าไปถึงเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันมีนะครับ จริงๆแล้วตัวโครงสร้างเงินเดือนมันเองไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเลย ปัญหามาจากไหนบ้างอลองดูทีละตัวนะฮะ ตัวที่หนึ่งคือผู้บริหารระดับสูง นะอาจจะระดับกลางด้วยซ้ำไป ใช้ความรู้สึกส่วนตัว ใช้เส้นสายอะครับมากกว่าหลักเกณฑ์ พฤติกรรมที่พบบ่อยๆเลยนะครับ เช่น ผู้บริหารระดับสูงให้ความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ส่วนตัวมากกว่า ผลงานจริง หรือว่าคุณสมบัติจริงๆของคนที่มาสมัครงาน หลายคนเป็นเด็กเส้นนะเด็กฝากมาจากเพื่อนบ้าง มาจากผู้ใหญ่ที่รู้จักบ้างก็ฝากเข้ามา โดยที่นอกจากฝากคนมาแล้ว ยังฝากตัวเลขเงินเดือนมาด้วย ว่าจะต้องได้ไม่ต่ำกว่านี้ตอนนั้นนะ ซึ่งพอผู้บริหารไปตกลงกับผู้ใหญ่เหล่าๆนั้นนะฮะ ว่าจะรับเด็กฝากมาปุ๊บ คนที่แย่ก็คือพนักงานข้างในนี่แหละครับ หลายครั้งที่เด็กฝากเงินเดือนสูงปรี๊ดเลย เพราะว่ามันไม่ได้เข้ามาดู ผู้บริหารเองก็ไม่ได้ดูว่าโครงสร้างเงินเดือนของพนักงานตำแหน่งแบบนี้ควรจะอยู่ตรงไหน ก็เอาแค่เพียงเส้นสายส่วนตัว เพราะอะไร เพราะว่าต้องรับฝากไม่งั้นแล้วเดี๋ยวธุรกิจเราจะเดินต่อไม่ได้ ผมเชื่อว่าต้องมีบางท่านอ่ะเคยเจอเคสคล้ายๆแบบเนี้ย ว่าเราต้องรับนะบางทีเป็นลูกสาวของซัพพลายเออร์ เป็นลูกสาวของลูกค้า ซึ่งถ้าเราไม่รับเดี๋ยวการค้าเราจะมีปัญหาสุดท้ายระบบโครงสร้างเงินเดือนที่เราทำไว้มันก็เริ่มที่จะมีปัญหาละว่าพนักงานก็จะสงสัยเอ้าทำไมไอ้นั่นมันได้ขนาดนี้เราทำงานได้ดีกว่ามันตั้งเยอะทำไมถึงได้น้อยกว่าเนี่ยฮะนี่คือสาเหตุที่ทำให้โครงสร้างเงินเดือนมันหมดความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือผู้บริหารระดับสูงมองข้ามมันไปเลยฮะทั้งๆที่ท่านๆเหล่านี้เป็นคนสั่งให้ เอช อาร์ ไปทำนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าท่านๆเหล่านี้ไม่ได้เคารพกฎเกณฑ์ที่ เอช อาร์ อุตส่าห์ทำให้ท่านนะนะครับก็เลยเกิดปัญหาเรื่องความเป็นธรรมในการจ้างงาน นอกจากนั้นไอ้เส้นสายเด็กฝากเนี่ยมันลามปามไปถึงเรื่องของผลงานอีกนะครับถึงเวลาครบปีประเมินผลเด็กบางคนเด็กฝากตัวจริงอะฮะไม่มีผลงานอะไรเลยนะครับแถมยังไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของทีมงานด้วยซ้ำ แต่กลับกลายเป็นว่าได้ขึ้นเงินเดือนสูงสุดได้โบนัสเยอะสุดอย่างเงี้ยฮะ นี่คืออีกหนึ่งตัวที่มักจะทำให้ระบบที่เราอุตส่าห์วางไว้อย่างดีมันไม่สามารถใช้การได้แล้วพอใช้งานไม่ได้กลายเป็นว่าแค่คนคนเดียวหรือคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวที่เป็นกลุ่มผู้มีเด็กฝากเส้นสายพวกนี้ครับกลับกลายเป็นว่าทำให้ระบบโครงสร้างเงินเดือนระบบค่าตอบแทนของบริษัทพังหรือไม่ก็ล้มเลยนะครับอันนี้คือสาเหตุที่เจอกันเป็นส่วนใหญ่นะฮะสาเหตุที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจแบบไม่มีเหตุผลไม่โปร่งใสครับผู้บริหารบางคนเพิ่มเงินให้กับ ลูกน้องที่ตัวเองรักชอบเป็นพิเศษโดยที่ไม่มีเหตุผลใดๆเลยนะครับเวลาไปถามว่าอ้าวทำไมบวกเพิ่มให้คนนี้ล่ะผู้บริหารก็บอกเอาหน้าเขาอาจจะอยู่มานานบ้างหรือว่าก็ผมว่าเขาก็เป็นคนดีคนนึงนะไม่ได้แย่อะไรหรอเอาแล้วคนอื่นล่ะไม่ใช่คนดีหรือ <laughs> ทำไมถึงไม่เพิ่มให้ด้วยเป็นแบบ ให้มันเป็นธรรมล่ะกับให้คนนี้คนเดียวให้แบบเห็นเด่นเด่นชัดนะครับหรือบางครั้งก็ปรับลดบางคนอย่างไม่มีหลักการทั้งๆที่ผลงานก็ดีแต่ว่าบังเอิญว่าน้องคนนี้ผู้บริหารไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ก็เลยไปหักตัวเลขลงแล้วเอาตัวเลขนี้ไปโปะไอ้คนหนึ่งที่ชอบหน้ามากหน่อยการกระทำแบบนี้เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของระบบทั้งหมดซึ่งถ้าพนักงานถามแล้วตอบไม่ได้ส่วนใหญ่ผู้บริหารเขาไม่ตอบอยู่แล้วครับเขาก็จะโยนโบยลงมาที่ เอช อาร์ หรือไม่ก็ ไลน์ Manager คุณไปถามนายคุณสิคุณไปถาม เอช อาร์ ดูสิ แล้ว เอช อาร์ กับนายจะตอบยังไงเพราะว่าคนแก้คือผู้บริหารระดับสูง <laughs> ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ต้องระวังให้ดีจริงๆเราต้องให้ความรู้กับผู้บริหารระดับสูงนี่แหละ ว่าทำระบบพวกนี้ขึ้นมาแล้วนะเขาเองก็ต้องเคารพกฎเกณฑ์เดินตามกฎเกณฑ์นะไม่ใช่ทุกคนเป็นนะครับผู้บริหารระดับสูงหลายองค์กรทีเดียวก็เคารพกฎเกณฑ์เป็นอย่างดีฮะถึงเวลาพูดคุยรับสมัครพนักงานเข้ามาเขาคุยชอบใจแต่เขาจะบอกกับผู้สมัครว่าเรื่องเงินเดือนคุณต้องไปคุยกับ เอช อาร์ อีกทีนะหรือบางครั้งก็จะบอกเรื่องเงินเดือนที่คุณขอเดี๋ยวผมไปหารือกับ เอช อาร์ ก่อนนะเนี่ย นี่แสดงว่าผู้บริหารคนนี้เขาให้เกียรติแล้วก็เคารพในกฎเกณฑ์ก็คือ respect ใน system เนี่ยแหละครับ มันจะได้ทำให้ system หรือระบบที่วางไว้มันไม่พังไปซะก่อนนะครับ หรือในอีกบางองค์กรนะครับ มีโครงสร้างเงินเดือน มีระบบบริหารค่าตอบแทนที่ดี แต่กลายเป็นว่าผู้บริหารไม่รู้จะให้ใครดี ใครด้อย ระบบประเมินไม่ค่อยดี เลยกลายเป็นว่าขึ้นเงินเดือนเท่ากันหมด พอไปถามผู้บริหารคนนี้ว่า เอ้า ทำไมขึ้นเงินเดือนทุกคนเท่ากัน เชื่อไหมครับ ผู้บริหารตอบว่านี่ไงเป็นธรรมที่สุดแล้ว หารเท่าจริงๆแล้วท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นธรรมไหมการหารเท่าเนี่ยเราเข้ามาทำงานเราสร้างผลงาน เราทุ่มเท พนักงานบางคนทุ่มเทมากทุ่มเทน้อยนะครับมีผลลัพธ์มีผลงานออกมาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นหลักการมันหนีไม่พ้นหรอกครับ มันเป็นเรื่องของ pay for performance แน่นอน เพราะฉะนั้นการขึ้นเงินเดือนหรือการให้โบนัสแบบเท่ากันทุกคน หรืออาจจะเท่ากันทุกคนในระดับเดียวกัน หรือในตำแหน่งที่มันใกล้เคียงกันแบบเนี้ยผมกลับมองว่า มันไม่ได้เป็นระบบที่เป็นธรรมเลย เป็นธรรมมันต้องอยู่บนพื้นฐานของผลงานจริงๆ ดังนั้นการปรับเงินเดือนเท่ากันโบนัสเท่ากันในยุคนี้จึงไม่ค่อยเห็นมากนักแล้วนะครับ เรามักจะอาศัยผลงานนี่แหละ แต่พอมีผลงานปั๊บก็อาจจะมีหัวหน้าบางคนนายบางคนที่ไปปรับมีลูกเล่นเพื่อทำให้คนที่รักที่ชอบได้คะแนนสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง ซึ่งอันนี้เราต้องแก้ไขกันเป็นเคสๆไปนะครับ อันนี้คือเรื่องของตัว วิธีการใช้งานที่หลายองค์กรอุตส่าห์ทำโครงสร้างเงินเดือนมาแล้วกลับกลายเป็นว่าโครงสร้างเงินเดือนนี้ใช้การไม่ได้เลย ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากคนรอบข้างมากกว่านะครับ สุดท้ายที่มักจะมีปัญหาคือทำโครงสร้างเงินเดือนเสร็จแล้ว ไม่มีการสื่อสารให้มันเหมาะสมนะครับ บางทีหลายองค์กรทีเดียวที่มองว่าเรื่องเงินเดือนมันเป็นความลับ ไม่ควรจะไปบอกใคร เพราะฉะนั้นก็เลยเก็บเงียบกริบเลย ไม่มีการพูดคุยใดๆทั้งสิ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูก สิ่งที่ควรทำคือเราไม่ได้บอกเราไม่ได้เล่าเรื่องของตัวเลข เราไม่ได้เปิดเผยความลับที่มันเป็นตัวเลขเงินเดือนแต่ละคน แม้แต่โครงสร้างเงินเดือนเอง เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความลับของบริษัท เพราะฉะนั้นพนักงานเข้าใจได้ครับ อะไรเป็นความลับ อะไรไม่ใช่ความลับ แต่สิ่งที่ควรจะบอกคือระบบมากกว่า เราสร้างโครงสร้างเงินเดือนมายังไง minimum midpoint maximum แปลว่าอะไร ถ้าพนักงานเงินเดือนชนกระบอกจะเกิดอะไรขึ้น ระบบมีทางช่วยไหม มี career มาผ่องถ่าย เพื่อให้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันคือ system คือระบบที่ เอช อาร์ กับผู้บริหารระดับสูงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสื่อสารให้พนักงานทุกคนเข้าใจในภาพเดียวกันให้ได้ มิฉะนั้นแล้วมันจะมีการคิดไปเองนะฮะจินตนาการกันไปเองเลยนะครับว่าระบบมันไม่ดีอย่างโน้นไม่ดีอย่างนี้ โดยที่เขายังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร นี่คือสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้หลายองค์กรเนี่ยมีความรู้สึกว่าอุตส่าห์ไปลงทุนทำโครงสร้างเงินเดือนมาแล้ว แต่ทำไมมันยังใช้การไม่ได้ท่านลองย้อนกลับไปดูก็ได้ครับว่ามีสาเหตุไหนบ้างที่ตรงกับองค์กรของท่าน แล้วก็กลับไปแก้ให้มันตรงจุด จากนั้นโครงสร้างเงินเดือนก็จะใช้งานได้ตามปกติแล้วครับโอเคนะครับ ก็ฝากประเด็นข้อคิดวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ